สำหรับในห่วงช่วงนี้ เราก็ยังอยู่ในเขตตัวเมืองกันต่อครับ เพื่อจะพาท่านไปดูไปชมบรรยากาศเรื่องของระบบการศึกษา ในประเทศมาดากัสการ์กันบ้าง ระบบการศึกษาของที่นี่ก็คล้ายๆกับบ้านเราครับ คือจะแบ่งออกเป็นระดับชั้นต่างๆตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ไปจนถึงระดับมหาวิทยาลัยเหมือนกัน แต่ที่ต่างกันก็คือ เรื่องของความพร้อมความก้าวหน้าทันสมัย แล้วก็การพัฒนาของสถานที่ อุปกรณ์การเรียนแล้วก็เทคโนโลยีการศึกษาต่างๆก็ยังพอมีให้เห็นอยู่น้อยมากครับ โรงเรียนแห่งนี้เป็นโรงเรียนที่เปิดสอน ในระดับชั้นอนุบาลแล้วก็ประถมศึกษา ในแต่ละห้องเรียนจะมีครูอยู่แค่ท่านเดียว แต่มีนักเรียนมากถึงเกือบจะ100 คนทีเดียวครับ เรื่องของเครื่องแบบนักเรียนที่นี่ไม่มีการกำหนด ใครจะแต่งอย่างไรมาเรียนก็ได้ มีแค่ไหนอย่างไรก็ใส่มาอย่างนั้นตามสบาย ไม่ต้องมีกฎระเบียบเรื่องเครื่องแบบมาให้ดูแล มาให้คุมกันให้ยุ่งยากมากความ
Bitike, mbola bitike, bitike, mbola bitike.
ในขณะนี้เนี่ยผมยืนอยู่หน้าวิทยาลัยในเมืองมันจานะครับ แล้วท่านจะเห็นว่ารอบๆนี่เป็นรั้วของโรงเรียน รั้วโรงเรียนนะฮะถ้าท่านดูให้ดีจะเห็นว่ามีเสื้อผ้าตากอยู่ด้านหน้าโรงเรียนเลยนะครับแล้วนี่เป็นประตูทางเข้าโรงเรียน ก็มีเสื้อชั้นในตากอยู่ฮะ นี่เป็นความ ผมจะเรียกว่าเป็นระเบียบหรือไม่เป็นระเบียบดีครับของชาวมาลากาซี ภายในวิทยาลัยแห่งนี้มีพื้นที่ค่อนข้างมากครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลานกว้างๆโล่งๆแบบนี้ มีอาคารที่ทำการแล้วก็อาคารเรียนชั้นเดียวเนี่ยอยู่เพียงไม่กี่หลัง แล้วก็มีก๊อกน้ำสาธารณะให้ชาวบ้าน ที่อาศัยอยู่ใกล้ๆแถวนี้ มายืนต่อคิวรองน้ำประปาไปใช้กันด้วย ส่วนจำนวนนักเรียน จากเท่าที่เห็นด้วยสายตา วิทยาลัยแห่งนี้มีนักเรียนมาเรียนกันมากพอสมควรทีเดียวครับ แม้ว่าจะเป็นระดับวิทยาลัยแล้วแต่เรื่องของอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือในการเรียนการสอน ก็ยังล้าหลังอยู่มากทีเดียวเชียวครับ บรรยากาศก็จะคล้ายๆกับบ้านเรา สมัยเมื่อสัก 10-20 ปีที่แล้วนั่นเอง ผมกับเซิร์ช <coughs> เดินทางมาในหมู่บ้านนี้นะครับ บังเอิญมาเจอนักเรียนอยู่คนหนึ่ง ก็เลยขอยืมสมุดเขาดูฮะ โดยปกติเนี่ยเราจะสามารถทราบถึงเนื้อหาสาระแล้วก็สิ่งที่อยู่ใต้สมอง ของคนในแต่ละชาติได้นะจากการ ยืมสมุดนักเรียนนะครับมาเปิดดู ในประเทศนี้นะฮะเขาก็เรียนเกี่ยวกับวิชา ภูมิศาสตร์นะฮะพวก แร่หินพวก ลมฝนอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ และที่น่าสนใจสำหรับผมก็คือว่าปรากฏว่านักเรียนคนนี้นะฮะเขาก็เขียนชื่อประธานาธิบดีของเขา แล้วก็เขียนนามสกุลนะฮะแล้วก็เขียนรูปรถนะครับ คือตัวของประธานาธิบดีของประเทศนี้เนี่ยนะครับท่านปัจจุบันนั้นเป็นผู้ที่รวยที่สุดครับ แล้วก็เหมือนกับทักษิณชินวัตรนะฮะ บวกกับ CP ทีเดียวนะฮะเพราะว่า ทั้งด้านโทรทัศน์ก็เป็นเจ้าของสถานีโทรทัศน์ เป็นทั้งกิจการ ที่เรียกว่าการเกษตรแทบทุกอย่างนะครับพวกเกี่ยวกับการเกษตรแปรรูปนะฮะ แล้วก็มีชื่อเสียง ถือว่าเป็นมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งนะครับทุกคนก็ใฝ่ฝันนะเด็กคนนี้เนี่ยเขียนชื่อประธานาธิบดี เขียนนามสกุลแล้วก็เขียนรถนะฮะ หมายความว่าในอนาคตเนี่ยเขาคงอยากจะมี รถอย่างนี้สักคันหนึ่งก็อยากจะรวย เหมือนกับผู้นำของประเทศนะครับ แล้วนอกจากนั้นนะฮะพอเปิดไปเนี่ยนะครับ ก็จะเจอเป็นแกรมมาภาษาอังกฤษเป็นพวกกริยา3ช่อง แสดงว่าในประเทศนี้เนี่ยนะครับแม้แต่ชนบทห่างไกลอย่างนี้เนี่ย ก็มีความพยายามที่จะ ให้เด็กนักเรียนนะครับเยาวชนคนรุ่นใหม่เนี่ยพูดภาษาอังกฤษนะครับ เพราะคนพวกนี้ส่วนมากจะพูดภาษามาลากาซี กับภาษาฝรั่งเศส แต่นอกจากนั้นเนี่ยนะครับก็ยังมีความจำเป็นจะต้องเรียนไวยากรณ์ ภาษาฝรั่งเศส แล้วก็ไวยากรณ์ภาษามาลากาซี ในอนาคตเนี่ยผมมีความเชื่อว่า ไม่ว่าคนในเมืองหรือคนในชนบทของประเทศมาดากัสการ์เนี่ยสามารถจะพูดได้ถึง3ภาษาด้วยกัน แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยนะฮะ ก็เหมือนกับในประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับ สมัยที่ผมเด็กๆเนี่ยนะฮะเราก็ห่อสมุดอย่างนี้เหมือนกันนะฮะคือใช้กระดาษหนังสือพิมพ์เนี่ยมาห่อทั้งสมุดแล้วก็ห่อทั้งหนังสือเนี่ยนะครับ แล้วจะเอาด้านไหนไว้ด้านนอกเนี่ยนะครับ ก็อยู่ที่ความชอบหรือว่ารสนิยมของเรานะครับ อย่างนักเรียนคนนี้เนี่ยคงจะชอบพวกเกี่ยวกับฟุตบอลนะก็เลยเอาฟุตบอลเนี่ยมาไว้ด้านนอก อย่างหนึ่งที่ผมอยากจะเรียนท่านผู้ชมนะครับ คือว่า ในสมัยที่ผมเด็กๆเนี่ยนะครับ ผมมาจากครอบครัวที่มีพี่น้องทั้งหมดเนี่ยนะครับรวมทั้งตัวผมด้วยเนี่ย6 คน แล้วเมื่อผม เรียนหนังสือเสร็จเนี่ยนะครับ น้องคนรองก็ได้ใช้หนังสือต่อ น้องคนที่3คนที่4คนที่5คนที่6เนี่ยห่างกัน20 ปีก็ไม่ได้ใช้ต่อแล้วครับ ผมฐานะเป็นพี่ชายคนโตเนี่ยผมจะต้องเอากระดาษหนังสือพิมพ์เนี่ยมาห่อสมุดห่อหนังสืออย่างนี้ ถ้าเกิดว่าปีไหนมีฐานะนะครับ ก็ใช้พวกกระดาษแก้วหรือว่ากระดาษ หรือว่าเป็นพวก ผ้ายางนะครับ แล้วก็ จะเขียนอะไรลงไปเนี่ยนะฮะก็ต้องระวังว่าน้องคนที่2คนที่3คนที่4คนที่5จะได้ใช้ เราก็ จะรักษาของจะรักษาพวกสมุดหนังสือพวกนี้นะฮะ แล้วไอ้นิสัยรักษาเนี่ยมันก็ติดตัว แต่เด็กสมัยใหม่นี่นะครับผมไม่ทราบว่าอะไรเกิดขึ้นกับกระทรวงศึกษาธิการนะฮะ คำตอบต่างๆเนี่ยนะฮะไม่อยู่ในหนังสือคือ ในด้านคำตอบเนี่ยจะอยู่ในหนังสือเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยหนังสือก็ใช้ได้แค่คนเดียวเท่านั้นเอง ไม่สามารถจะส่งต่อไปถึงน้องคนที่2คนที่3คนที่4ได้เหมือนในรุ่นของผม ซึ่งอันนั้นเนี่ยนะครับผมอยากจะบอกว่าทำลายหลายอย่างหนึ่งเนี่ยทำลายเศรษฐกิจของประเทศ สองนี่นะครับเป็นการทำลาย นิสัย เรียกว่าการรักษาของ แล้วนิสัยเหล่านี้แหละครับมันก็สืบเนื่องไปถึงการ ความไม่รักชาติไม่รักษาชาติไม่รักษาสมบัติของชาติต่อไปในอนาคตด้วย ผมมาเห็นอย่างนี้นะครับ ผมรู้สึกว่า พอใจแล้วก็ภูมิใจ ที่เด็กชาวมาลากาซีนะยังรู้จักเริ่มที่จะรักษาของ Thank you very much.